สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ มาลงทงลงทาหากบหาเขียดค่ะพี่น้องมื้อนี้สิได้อีหยังสิพ่อหอยน้ำบอกะรอลุ้นรอชมกันเนาะค่ะ หลังจากที่บ่ได้ลงหลายมื้อ <laughs> มาเด้อ มาพี่น้องมาพ้อกบโอ๊ย
โอ้ยเขียด
เขียดหมอบ
ครับสวัสดีครับ
อืม
มา
นานี่กะคูบกบคูบเขียดแหละค่ะ
เฮ้ย เก๋โอ๋มึง เออ
อย่าให้เพิ่นเต้นเด้อคันเต้นนี่ข่อยเรียน นี่
นี่
โอ้ยปีนั้นเฮาพากันคูบจนว่าเนาะเขียด
เรียนปีนี้หายาก
อื
นี่ครับเขียด
อ อาจ้าเขียดไง
ไง
อ่ะ
หลังจากเขา หยุดขายผักเก็บผักขายครับพี่น้อง
แม่นจ้ะหยุดไปหลายวันเลยแหละ
ลงทงลงทายอีกมือสิเป็ดจะได
เออสิมานบ่
เมียน
<laughs> ไป ลุ่นกันเบิงเขียดกับโตงามงามเด้อจ้ะคันแม่นพ่อเนาะ
เมียน
ว่องหันพ่อหลายๆนั่นเพิ่นเพิดเดี๋ยวสิไปหมองหลายๆอยู่
ตอนนี้หากบอยู่
นี่หากบก่อน
<laughs>
หากบนำหาเขียดนำ
กบก็หายากพี่น้องเพิ่นก็
กบก็หายากจ้ะ
หาหลาย
พี่น้องก็หาหลายแม่นล่ะ ต่างบ้านต่างเมืองต่างคนก็ต่างทำมาหากินเนาะค่ะเอ้า
เมียน ขี่ไก่มาบางหนึ่งเพิ่นก็หาอยู่
แม่นจ้ะ เขาก็เลยกลายไปเรื่อยๆ
เมียน เขียดครับพี่น้อง
เขียนให้ฟัง
เขียดคือเก่า
ดวงดีคงจะได้เจอกบนะจ๊ะ
ไอ้
มูบดีค่ะเลย
โอ้นั่นดิ
หมูจูคูอยู่อุ้ยแม่บอกไงเนาะ
แม่ใหญ่
ตาสะอ่อน
จับลุด
ชึบ นี
นี่
่
ได้ยี่สิบโตก็ได้ปน
สามตัวแล้วนะครับวันนี้
ห้อยกบมีแต่บ่เห็นกบ
ห้อยกบเห็นที่จะให้
เห็นแต่ห้อยข่วย <laughs> เปิดไปเห็นแต่ห้อยข่วยพี่น้อง
อันนี้เขียดพ่อได้เต้นอ้อมงานหนาไข่ได้เนาะ
แม่น
งานหนึ่งเขียดก็บ่ค่อยเห็น
เอาพอกบกบหมอบครับพี่น้องไห้
นี่
โอ้นั่น
ห้ามเต้นเขาปลาได้บังบังห่มให้ในอ้ายเจ้าบังให้ตัวนี้ เออ เต้นลงไปนั้นมีแต่น้ำเลยเด้นี่
นี่ เอาเลย โอ้ตัวงามครับตัวแรกแหกมัน
อืม มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญพ่อกบ <laughs> โอ้
มามา พาหมูมานำโอ้
ย
ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวงาม
<laughs> เมียบเอ็ดเป็ดอยู่ โอ้ยว่าแต่สิบ่พอกบ
เนาะ
เป็นจังบุญสุนทาน
โอ้ เพิ่นคือมาแต่ทางใดจังบ่ไง
<laughs> เพราะท่านง่ายอยู่พี่น้องกบหมอบจะสิขึ้นมาแต่เมืองใดดอกอ้าวหาต่อค่ะลังอาหมาน
แม่น กำลังสิไปเด้นี่
ทีนี้ไปหาเปิดหมองใหม่เหรอโอ้ยหอยไทยหอยสี
แม่น
เกียร์ลงมาลงมาผัดเอากบหมอบแค่เลย เออหมานหมานหมาน
ตาสัมผัสแต่ผักอยู่บ่
โอ้ยนี่เด้ห้อยเขาออก
ไอ้
อืมนี่ห้อยกบออกนี่
โอ้ หาคนละโตบ่เอาหามึง
หมดเลยค่ะพี่น้อง ป๊าดแม่บอกไงนี่เอเป็ด อืม เขียดอีโมจ้า ว่าสิทาสิค่อยกะยานมาเพราะท่าน ปูดนี่แม่บอกไงซ้ำกบหน่อยเลย โอ้นบาสวิต เกียร์อยู่ทางหุ่นจ้ะพี่น้อง เอาต่างคนต่างเคลียร์แดดก็ฮ้อนฮ้อน พอกบบ่อ้าย เขียนหมอบจ้ะ ชึบ
เอาอีกล่ะพูด โอ้เป็นอย่างมีแต่กบหมอบบ่
กบหมอบจ้า
โอ้ยไปเคลียร์ถือโต้เอา โต้ซ้ำโต้ซ้ำเขียดนี่พี่น้องโต้ซ้ำเขียด
ตัวใหญ่ใหญ่
<laughs> เอา เตรียมได้ละนี่
แต้มสอง
อู้
กบสอง
บ่ โอ้ว่าจะได้หาหกเตรียมไปละ
โอ้ย เฮ็ดได้ ยังแต่หายากกบไงบ่ทันเห็นอยู่พี่น้อง
<laughs> โอ้ตาย หายากอีหลีบัดนี้ก็สิไปหาเขียดหา อันนี้ไปละพี่น้อง
อันนี้ก็หากบเขียดค่ะฟุกกะจังพอกบเนาะ
แมน แมน ขานน้ำเพิ่นล่ะ
ไปเบิ่งเขียดมองหันอยู่ดอกมองเขาเห็นหลายๆแต่กี้เขาคุบบ่ได้เนาะ
แมน เขียดไปเปิดกระบ่พอมื้อนี้โอ้ย หายากหาเย็นครับพี่น้องแดดก็ร้อนต่อไปนี่สิบ่ได้ แล่นเข้าห่มพุ่นติ นี่ดีนะยังหนาวยังลมเนี่ย
นั่นเข้ามา
ไปครับต่อ เอ้อ <laughs> ไม่ยังอีกแล้ว <laughs> นั่น
เร็วๆมันสิหาย
เอาแล้ว <laughs> พวกนี้กบกบลำสิ่งบ่ติ่นอย่างเดียว
โอ้ยนี้
โอ ยน่ี่
นี่
นี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> ว่าจะไม่หมาน
มัน
เอ้าเต็มสามมาแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย เบิ่ง
โอ้ย
อยู่เพื่องเจ็บๆเป็นแป้นเอง
มือ
โอ้ย
อุ้ย มือนี้จังพอจะกบเมีบ
แม่นกบไงบ่ทันเห็นอยู่ โอ้ย
โอ้ย
หัวใจจะวาย
ตัวแรกยังได้เมืองไกลๆเนี่ยพี่น้องตัวนี้ โอ้
ตัวแรกมันบ่ทันได้ถือดังมันเนาะ
มือกล่องก็บ่ได้ตั้งรักซ้ำพี่น้องถ้าพี่เป็นสักๆอยู่
คนยานมันหาย ไอ้แต่บ่ได้คูบโดนล่ะ
เอาหาอีกมึง จะวางจะข้าว คือแต่
โอ๊ยโอ๊ย
ฮะอิหยังอะ
ของแท้
ฮะ
ของแท้กบไง กบไง
นะ
นี่มาเบิ่งห้อยมัน
อุ้ย
เอาเร็วๆดิ
เฮ้ย อยู่บ่
โอ๊ย
อุ
กบเลยไหน้กบกบ
ย อุ้ยห้อยเดี๋ยวมึงห้อยก่อน นี่
ข่อยนั่งแท่นบ่นี่
อุ้ย โอ้ยนี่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 เออนี่
ไผ อุ้ยเคลียร์ถึก้โตเลย
โอ ยนี่นี่ ว้า วว้าว ว้าว โอ้ย
นี่
นั่น
โอ้ยตัวบอกไง
นั่น
นี่
ตัวบักเมาเลยบัดนี้
ก็ว่าเคียถือกบอีหลีของแท้ของแท้มานะ
โอ้ย
โอ้ย
เพิ่นว่าแต่ถือเกียร์ถือเกียร์ขาก
โอ้ยพี่น้องเบิ่งห้อยอุ้ยนี่เหี่ยวจากกากเล้ย
โอ้ยห อยใหญ่ห้อยใหญ่ โอ้ย
อืม
นี่ โอ้ยว่าแล้ว
นี่ ต้นหันบ่เห็นห้อยดอกมันแลน
โอ้ย
อุ้ยเมื่อย
นั่น
แต่
มานมานมาน
สีแต้มเสื้อ อ้าวหมัน อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เอาดีๆแม้ตากล่องบ่ได้ตั้งหลักเลยนี่
เอากะข่อยเคลียร์มันถือโต้มันก็บ่ได้คือว่ามันสิ มันอีหลีได
โอ้
นี่ก็เคลียร์จังซี่แหม
ใครอยู่พี่น้องเพื่องบ่หนา กันเพื่องหนานะเสร็จ
เครื่องมันสโลปแล้ว
เอาเฮียมึงนั่น
อุ้ยมีกบ
อุ้ยมีกบ
ท่านนี่มีกบเว้ย
มีกบมีกบเว้ยเฮ้ย
สาม
สาม
สามตัวเลยเนาะ
เมียน
อุ้ยปวดแต่กบหมอบ
<laughs> หมูเด้งแลน <laughs> ซับ
เจ้าก็ถือแต่กล้องว่าเปิดซอยข่อย
เอา ถือ แต่กล่องแล้วเนาะว่าฉันจะได้สวดเด็ดดิ
โอ้ มื้อนี้สี่แต้มแล้วพี่น้อง
เมียน
คนเดียว แต่แต่สองตัวน่ะมันหน่อยเนาะ
เอา นั่นนั่นข้างหลังนั่น เคลียร์มึง กำลังว่าสิไปเคลียร์ซอยเองพี่น้องว่าสิว่างกล่องใส่ไว้ในขู่ ดีนะถือกล่องได้ ภาพกีฬามันมัน หมูเด้งแลน
เจ้าท่านต้นถือข่อยเคลียร์ถือบ่
ท่านเห็นแต่เคลียร์ฮึบฮึบฮึบจังซี่นะ <laughs> โอ้
กระป้องกูไหวกะเคลียร์เนาะ มันต้องหาหมองตำๆเนี่ยหมองตำเคลียร์เนี่ย
ครับเปิดหน่อยเด้อ
สิหมานบ่
เปิดหน่อยเด้อเปิดหน่อยเด้อ
ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
โอ้ยเหยียบนี่โอ้ย
ฮ่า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 
เหยียบโอ้ย
พอแล้วนะ
พอแล้วนี่คุบเลย
คือเหม็น
หยาดออกโอ้ยหยาดหยาดวิ่ง
ถ้าเบิ่งหมูแลนเด้อพี่น้องนับจากนี้เป็นต้นไป
อู้สิได้เรียนบ่
หมูจะไร่เขียด
สิได้เรียนบ่
แลนแล้วเนาะค่ะมันมี โอ้เครื่องมันหนาเราต้องไปทางหุ่นก่อน ไปทางมันบางๆไหมมันอาจจะอยู่ เยอะบ่ ท่านจอย
ท่านนี่
นี่ อ้าวหมานกบหมานเขียดจ้ะพี่น้อง
เอา
ไป เปิดต่อแล้วหาหมานอุ้ยหอนแห้งปุ่นปุ่น
ห่อนห่อน
เฮ้ยไปมองลงลงน้ำปุ่นมันอาจจะอยู่คือหมองวงหนึ่ง
เดี๋ยว
จะคือคุบไปแค่คุบหายก่อยบึง
นี่มาเมืองอยู่นี่
นะ
อย่ามันเต้นมันดุดเข่าเฟื่อง
เครื่องมันหนาเนาะ
อุ้ยเดี๋ยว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 
น่ะเห็นบ่
นี่
เออ เอาเรื่อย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 หมานมานัวนัว กบบ่หูเรียง หอยอุ้ยหอยงามตัวละให้เบิ่ง อ๋อ บนนั้นดิ หอยใหญ่ก็สิอยู่ห่างแน่ค่ะบ่จุ่มปานใดนั่นดิ
น้อย เฮ้ย
หาอยู่เด้อพี่น้องผู้ใด ที่ถามหาหอย
ติดหนี
ก็หลายเจ้าอยู่ค่ะ มัน
แม่น
ก็คอยส่งไปเนาะค่ะ มันหอดคิว กำลังหาอยู่
หอดเหือนแล้วครับพี่น้อง
มาค่ะพี่น้อง
เอ้า
นี่ความหมานของเฮา กบได้จักโต
มานอยู่
สี่
สี่
แม่นบ่
สี่ห้า
สี่
สี่เขียดอีก
มีแต่กบเมบ บ่มีกบไงเด้อค่ะ กับเขียด
นี่หมานถึงหอยครับ
ก็พอได้ปนอยู่เนาะ
นี่หอย
นี่อันนี้พอได้ปนอยู่หอยบ่ค่อยได้ทายค่ะ ว่าบ่ค่อยมีก็เลยบ่ค่อยทายเนาะ
แมน
ก็ทายน้อยๆนึง ก็นี่มันน้อยหน่อยตัวนี้สิเอามาปล่อยเด้อจ้ะพี่น้อง สิบ่ค่อยได้ใส่ไปนี่ก็สิใส่ไปก็สิมีรุ่นนี้จ้ะ
มาเฮือนเร็วเนี่ยครับพี่น้องหิวข้าว
เพิ่นหิวข้าวปวดท้องนำ
<laughs> แมน
หาเลี้ยวหาหมองสิ <laughs> อันนี้เพิ่นพาบิงมาเลยค่ะ
<laughs>
เอ้า
หาหมองลงบ่ได้
มันก็ฮ้อนเนาะพี่น้องก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะสำหรับผลงาน พอได้ปนอยู่เดี๋ยวมกหนึงนี่ล่ะคือเนาะ
แมน
อ่ะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะแล้วก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ